สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและลูกศิษย์นะครับ วันนี้มารับนะครับกรอบรูปมีไว้แล้วรวยไปติดนะครับ ที่ร้านอยู่แถวไหน
สายไหมค่ะ
แถวไหนบอกได้เลย
สาย อ่าสาขาสายไหมยี่สิบเก้าค่ะร้านลายมือศักดิ์เศรษฐีเงินล้านค่ะ
ชื่อร้าน อ่านะครับ บอกเบอร์โทรได้เลยเผื่อคนอยู่แถวสายไหม
ศูนย์เก้าห้าค่ะห้าเก้าเจ็ดแปดห้าหกสองค่ะ
นะฝากลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมด้วยนะครับ นี่สาขาปทุมคลองหลวงคลองสองคุณปูนะครับ แล้วก็ยังมีสาขาย่อยออกมา ก็คือลูกศิษย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ทั้งนั้นสักแล้วรวยประสบความสำเร็จ ขอให้มีโชคมีลาภมีสิ่งต่างที่ดีทั้งคนที่ไปสักแล้วก็ลูกศิษย์ของทุกคนนะ อาจารย์ก็จะท่องนะครับคาถานะครับให้กับสิ่งต่างที่ดี และพร้อมกับลายเซ็นนะครับให้นะครับนี่นะครับ มีไว้แล้วรวยนะครับอ่ะมานะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปะสิปิยังมะมะ คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชานามิชานามินะเมตตาโมกรุณาคือคาถาให้ทุกคนรักและเมตตาตัวเราและตัวเรารักและเมตตาทุกๆคน การเงินการทองขอให้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภสักใครก็ขอให้ได้รับรางวัลการเงินการทองโชคลาภสิ่งต่างที่ดีการงานที่เขาอยากจะได้หรือว่าชื่อเสียงโด่งดัง คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นศาสตราวุธ มีดปืนผาหน้าไม้ของมีคมหอกแหลมสิ่งต่างรวมถึงอสรพิษสัตว์ร้ายไม่สามารถทำร้ายเราได้คาถานี้เขาสำหรับเวลาออกศึกออกรบให้ข้าศึกปาชัยพ่ายแพ้หรือทิ้งดาบทิ้งศาสตราวุธกลับมาเป็นมิตรมีแต่สิ่งที่ดีดาบปืนผาหน้าไม้อาวุธสิ่งต่างๆเอาไว้เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินสร้างสิ่งต่างความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความรักมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปสาธุสาธุสาธุนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะนะครับเขียนลายเซ็นให้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีตลอดไปนะครับนะนะขอให้ดีวันดีคืนร้านมีชื่อเสียงโด่งดังทุกคนนะ
ค่ะ
จากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอขอบคุณมากนะจ๊ะคุณลูกศิษย์มีแต่สิ่งที่ดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับฝากไว้ด้วยนะ
ค่ะ
ลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมใครอยู่จังหวัดไหนหรือว่าถนนใกล้เคียงนะครับสายไหมจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่อยากจะสักนะครับเชิญเลยครับลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอย้ำเบอร์โทรอีกทีครับ
ศูนย์เก้าห้าค่ะห้าเก้าเจ็ดแปดห้าหกสองค่ะ
ขอบคุณเป็นสาขารางวัลที่หนึ่งต่อไปนะนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณและก็ทุกรางวัลด้วยนะจ๊ะ